หนึ่งก็จะเป็น occlusal projection นะคะ Occlusal imaging ก็จะเป็นกรณีที่ถ้าเกิดเป็นพวก periapical หรือ bite wing เนี่ยเราใช้ประมาณฟิล์มเบอร์ 2 อันนี้เราก็จะขยับขึ้นมาเป็น receptor ที่ใหญ่ขึ้นประมาณฟิล์มเบอร์ 4 ประมาณ7คูณ6เซนติเมตรก็จะได้ area ของขากรรไกรที่กว้างมากขึ้นเนาะก็อาจจะเห็นทั้งข้างซ้ายและข้างขวาของขากรรไกรได้เลย ก็จะเป็นเทคนิคที่เหมาะกับกรณีที่เราต้องการเห็น area เป็นบริเวณกว้าง ต้องการเห็น segment ของขากรรไกรเป็นบริเวณกว้าง แล้วก็เหมาะกับกรณีที่คนไข้ไม่สามารถอ้าปากได้กว้าง อาจจะเป็นคนไข้ที่อาจจะมีtrauma มากระดูกขากรรไกรแตกหักอ้าปากไม่ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนไข้ที่มีtrismus มีการอักเสบของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อบดเคี้ยวหดเกร็งทำให้คนไข้อ้าปากไม่ได้ ก็จะเหมาะกับการถ่าย occlusal imaging เพราะ occlusal imaging คือคนไข้แค่คาบฟิล์มเอาไว้ระหว่างฟันบนกับฟันล่างก็ไม่ต้องอ้าปากเยอะ ซึ่งตัว occlusal imaging ก็จะมีได้ 2 projection projection แรกคือ topographic projection topographic projection จะถ่ายเหมือนกับ bisecting angle ทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่า bisecting angle จะใช้เป็น receptor เบอร์ 2 ซึ่งมันมีขนาดเล็ก มันจะเข้าไปแนบกับฟันได้ แต่ถ้าเกิดเป็น topographic projection เนี่ย receptor เบอร์ 4 มันใหญ่ มันจะไม่สามารถเข้าไปแนบกับฟันได้ เราก็จะวาง receptor ไว้ระหว่างฟันบนกับฟันล่าง โดยส่วนใหญ่ก็จะวางไว้ขนานกับ occlusal plane ขนานกับพื้นด้านล่าง ก็เหมือนเดิมเลย สมมุติเราอยากถ่ายฟันหน้า เราก็รู้แล้วว่าฟันหน้าบนเนี่ย long axis ของมันมาอยู่ประมาณหน้าต่อ bregma เล็กน้อย เราก็จะมีเส้นของฟันกับเส้นของฟิล์ม จำลองเส้นแบ่งครึ่งระหว่างฟันกับฟิล์มก็จะได้เป็นเส้น bisector สีฟ้า ลำรังสีก็ตกตั้งฉากกับเส้นสีฟ้าอันนี้ ก็จะได้เป็นภาพออกมาที่มีขนาดค่อนข้างสมจริง ก็จะประมาณนี้ก็คือเหมือนกับ periapical แบบ bisecting ทุกประการเลย เพียงแต่ว่าเป็นฟิล์มใหญ่ ฟิล์มก็เลยจะอยู่ในลักษณะที่ขนานกับพื้น Indication ของ topographic ก็อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า เราต้องการดู area ที่มันกว้างขวางมากขึ้น อาจจะเป็นกรณีที่คนไข้อาจจะมีlesion หรือพยาธิสภาพขนาดใหญ่ อย่างเช่นอันนี้ คนไข้มีถุงน้ำอยู่ในกระดูกขากรรไกรแล้วอาจจะคลำทางคลินิก แล้วรู้สึกว่าเพดานคนไข้มันบวมเป็นบริเวณกว้าง การใช้ฟิล์มเบอร์ 2 อาจจะไม่สามารถครอบคลุมบริเวณของรอยโรคได้ทั้งหมด ก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นฟิล์มเบอร์ 4 แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าหน้าตาของฟิล์มที่ออกมาเนี่ยก็เหมือนกับเราถ่าย periapical เลย เห็นปลายรากของฟันซี่1ซี่2เพียงแต่ว่ามันไกลไปจากปลายรากได้ค่อนข้างเยอะเท่านั้นเอง อันนี้ก็เหมือนกันคนไข้เป็น lesion ที่ฟันหน้าล่าง ก็ถ้าเกิดเป็น area อย่างนี้ การถ่าย periapical อาจจะได้แค่ซีกเดียวอาจจะไม่ได้ทั้งหมด ก็ถ่ายเป็น topographic ก็จะได้ area ของ lesion ที่ครบถ้วน หรือว่าอันนี้คนไข้มีฟันคุด เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าฟันคุดจะลงไปลึกแค่ไหน เราก็ถ่ายเป็น topographic ก็จะเห็นครอบคลุมมาถึงขอบล่างของกระดูกขากรรไกรได้เลย ก็จะกิน area ได้กว้างขึ้น หรือว่ากรณีที่เราอยากดู maxillary sinus maxillary sinus ถ้าเกิดเราดูใน periapical เนี่ยอาจจะเห็นแค่บริเวณแถวๆปลายรากแค่นี้ ถ้าเกิดเราเป็นตัว topographic ก็จะเห็นขอบด้านบนของ maxillary sinus ขึ้นมาได้สูงขึ้น หรือกรณีอื่นๆก็อาจจะเป็นกรณี trauma ที่เราคลำมาแล้วคนไข้อาจจะมีการแตกหักของฟันหลายซี่ ฟันมีโยกหลายซี่เราก็อาจจะไม่อยากถ่าย periapical ทีละใบ คนไข้ก็มีความเจ็บตัวอยู่แล้วจากอุบัติเหตุ ก็ถ่ายเป็น topographic ใบเดียวเลยก็ได้ ก็จะได้บริเวณฟันหน้าบนมาทั้งหมด หรือคลำแล้วคนไข้มีstep ที่ขากรรไกรลงมาถึงขอบล่างของขากรรไกรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดถ่ายด้วย periapical อาจจะมองไม่เห็นรอยหักทั้งหมด ก็ถ่ายด้วยตัว topographic ก็จะเห็นรอยหักลงมาถึงขอบล่างของ mandible ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งที่จะต้องดูเป็นบริเวณกว้างก็จะเป็นคนไข้ที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่ ปากแหว่งเพดานโหว่คนไข้เป็นเพดานโหว่บางครั้งก็โหว่ลึกเข้าไปในเพดานได้ค่อนข้างกว้าง การใช้แค่ periapical ก็อาจจะไม่เพียงพอที่เราจะดูรอยโหว่ได้ทั้งหมด ก็จะใช้เป็นตัว topographic ได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือ topographic ใช้กรณีที่เราอยากดูเป็นภาพ periapical แหละ อยากดูฟัน อยากดูรากฟัน แล้วก็อยากดู area ที่มันกว้างไกลไปกว่า 2-3 เซนติเมตรรอบๆปลายรากที่เราได้จาก periapical ก็จะถ่ายเป็น topographic แทน ซึ่ง topographic เราก็จะแบ่งไปตาม area ที่เราถ่ายเนาะ ก็จะมีฟันหน้าบน ฟันหน้าบนก็เป็น anterior maxillary topographic projection เขาก็บอกว่าเขาก็มีค่าที่เขาหามาเป็นค่าเฉลี่ยคร่าวๆเนาะ ถ้าเกิดเราให้คนไข้นั่งศีรษะตรง occlusal plane ขนานกับพื้นราบ เราก็จะยิงกระบอกรังสีมาประมาณ bridge of nose หรือว่าสันจมูกของคนไข้ทำมุม 65 องศา ก็จะได้ภาพออกมาเป็น periapical ที่มีมุมกว้างมากขึ้น ก็จะเป็น topographic ของฟันหน้า ก็จะเห็นปลายรากของฟันตั้งแต่ซี่2ไปถึงอีกซี่2อีกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้ ก็จะเห็น area ของเพดานปากได้เป็นมุมกว้างมากขึ้น แต่อันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยที่อาจจะไม่ได้ต้องให้เราจำเนาะ เพราะว่าในชีวิตจริงคนไข้ก็อาจจะมีฟันที่เหยินกว่านี้ หรือว่ามีฟันที่หุบกว่านี้ก็ได้ long axis ของฟันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เราก็แค่ดูว่า long axis ของ receptor เราขนานกับพื้น long axis ของฟันเราก็ดูว่าฟันหน้าคนไข้เหยินมากแค่ไหน มันก็เป็นแนวนั้น ก็ลากเส้นแบ่งครึ่งระหว่าง long axis ของฟันกับ long axis ของฟิล์มกระบอกรังสีก็เล็งมาตั้งฉากกับเส้นแบ่งครึ่งอันนั้น ก็จะได้ภาพออกมาเหมือน bisecting แต่ว่าได้ area ที่กว้างใหญ่มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นฟันหน้าบน ฟันหลังบนก็จะเป็น lateral maxillary topographic projection ฟันหลังบนก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ข้างขวาหรือข้างซ้าย เราก็จะดึงฟิล์มไปทางด้านนั้น โดยให้ฟิล์มอยู่ห่างจาก buccal surface ของฟันที่เราต้องการถ่ายประมาณ1เซนติเมตร แล้วขอบของฟิล์มก็ parallel ไปกับแนว buccal surface ของฝั่งที่เราต้องการถ่าย มุมที่เราเล็งก็จะจากหางตาลงมาประมาณ2เซนติเมตรก็จะเป็นมุมที่เราเล็งมาทำมุม 60 องศากับพื้นราบ ก็จะได้เป็น topographic ของฟันหลังบน ก็จะได้ area มาตั้งแต่ประมาณฟันซี่2ของ quadrant ตรงข้าม มาจนถึงฟัน molar ซี่สุดท้ายของฝั่งที่เราต้องการถ่าย เราก็จะเห็น area maxillary sinus ได้เยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นฟันหลังบน ต่อมาก็จะเป็นฟันหน้าล่างบ้าง ฟันหน้าล่างก็สามารถถ่ายได้2แบบ ถ้าเกิดคนไข้ ยืดตัวตรงปกติ ก็เอา occlusal plane ขนานกับพื้น มุมที่ทำลงมาจะยิงมาจากปลายคางประมาณ-55 องศา ซึ่งพอมันเป็น-55 องศาเนี่ย บางทีถ้าเกิดเป็นคนไข้ผู้หญิง บางครั้งอาจจะติดหน้าอกของคนไข้ได้ กระบอกรังสีไม่สามารถมาอยู่บริเวณนี้ได้ ก็จะให้คนไข้เงยหน้าแทน ให้คนไข้เงยหน้าให้ occlusal plane ทำมุม 45 องศากับพื้น กระบอกรังสีก็จะเล็งมาเป็นมุม-10 เท่านั้น ก็สามารถทำได้2แบบ ถ้าคนไข้หน้าตั้งตรงก็-55 องศา ถ้าเกิดคนไข้เงยหน้าขึ้นก็-10 องศา เล็งมาที่คางของคนไข้ ก็จะได้ตั้งแต่ฟันซี่3ถึงฟันซี่3เป็นบริเวณ area ของฟันหน้า อันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าจะใช้เป็นแบบคนไข้นั่งตั้งตรงหรือว่าคนไข้เงยหน้า แต่ก็มีข้อระวังว่าถ้าเกิดคนไข้ trauma มาแล้วคนไข้มีการบาดเจ็บบริเวณลำคอ ก็จะไม่สามารถถ่ายแบบเงยหน้าได้ ก็ต้องใช้เป็นมุมนอนนอนแบบนี้แทน ส่วน lateral mandible หรือว่าฟันหลังล่างเนี่ย ฟันหลังล่างถ้าเกิดเราจำกันได้เนี่ย long axis ของฟันจะล้มตัว crown ไปหาด้าน lingual ก็จะเป็นเส้นสีเขียวอันนี้ อันนี้คนไข้คาบฟิล์มไว้ ฟิล์มก็จะอยู่ในแนวนอนแบบนี้ เส้นแบ่งครึ่งก็จะเป็น bisector สีฟ้าอันนี้ ลำรังสีก็ควรจะยิงมาตั้งฉากกับเส้น bisector อันนี้ แต่ทีนี้เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยลำรังสีที่จะเล็งมาจากด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะติดไหล่คนไข้ ซึ่งมันจะเล็งรังสีได้ค่อนข้างลำบาก ซึ่งพอเล็งลำบากปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับเวลาที่เราถ่าย bisecting เลย ถ้าเกิดเราเล็งมุมพลาดก็จะเกิด foreshortening หรือว่าเกิด elongation เกิดขึ้นได้ ก็จะได้ภาพที่ไม่สมส่วนไม่สมจริง เขาก็เลยบอกว่า lateral mandible เนี่ยไม่นิยมถ่าย topographic เพราะว่ามันเล็งกระบอกรังสีได้ลำบาก ด้วยความที่มุมมันเป็นมุมที่มาติด ไหล่ของคนไข้พอดี ก็จะมีการถ่าย topographic เฉพาะแค่ 3 ตำแหน่ง ฟันหน้าบน ฟันหลังบน แล้วก็ฟันหน้าล่าง ถ้าเกิดเป็นฟันหลังล่างก็จะไปถ่ายเทคนิคอื่นแทน อย่างเช่นพวก extra oral อะไรพวกนี้
ไม่ได้เลยครับว่า90
อันนี้ก็เป็นค่าคร่าวๆที่ฝรั่งเขามีการกำหนดมาเนาะว่าถ้าเกิดคนไข้ occlusal plane ขนานกับพื้น ถ้าเกิดเป็นฟันหน้าบนก็ทำมุม 65 องศาเล็งมาที่สันจมูก ถ้าเกิดเป็นฟันหลังบนก็ 2 เซนติเมตรใต้ต่อหางตา ถ้าเกิดเป็นฟันหน้าบนของคนไข้เด็กก็เล็งมาที่คิ้ว ถ้าเป็นฟันหน้าล่างก็ที่คางเหมือนกันทั้งสองอัน แต่ตัวเลขตรงนี้ก็ไม่ได้ให้จำอยู่แล้วเนาะ ก็ไปดูหน้างานเอาได้ ก็ลองทำดูว่าฟันของคนไข้มันหุบหรือมันกางออกแค่ไหน แล้วก็กะ ตัว long axis ของฟันจากในปากคนไข้เลย ก็จะจบไปสำหรับ topographic topographic ก็คือถ่ายเหมือนกับ bisecting เลย เพียงแต่ว่าฟิล์มเป็นฟิล์มใหญ่ขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะกัดอยู่ระหว่างฟันบนกับฟันล่าง อีกอันนึงก็เป็น occlusal projection เหมือนกัน ก็คือฟิล์มอยู่ระหว่างฟันบนกับฟันล่างเหมือนกัน แต่เทคนิคนี้จะเรียกว่า cross sectional cross sectional จะเป็นเทคนิคที่เราถ่ายเพื่อให้ตัว crown กับตัวรากฟันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันบนฟิล์มเราก็จะเห็นฟันเป็นรูปกลมๆ ก็คือ crown กับตัวรากฟันเนี่ยซ้อนทับกัน Indication หรือข้อบ่งชี้ของ cross sectional ก็จะเป็นกรณีที่เราต้องการ localization คือต้องการระบุตำแหน่ง อาจจะเป็น foreign body ก็คือสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในช่องปากของคนไข้ หรืออาจจะเป็นพวก impact หรือ embed tooth ฟันคุดที่ฝังอยู่ในกระดูกขากรรไกรของคนไข้ อย่างเช่นกรณีนี้เราถ่าย periapical มา เราเห็นระหว่างฟันซี่ 2 กับฟันซี่ 4 มีฟันซี่ 3 คุดอยู่ไม่สามารถขึ้นมาในช่องปากได้ อันนี้ก็จะเกิดคำถามต่อไปว่าสมมุติเราจะผ่าตัดเอาฟันซี่นี้ออกเนี่ย เราจะกรอกระดูกเข้าไปทางด้าน labial หรือเราจะกรอกระดูกเข้าไปทางด้าน lingual เพราะว่าฟิล์มแค่ 2 มิติไม่สามารถบอกเราได้ เราก็จะถ่ายด้วยมุมที่ขนานกับ long axis ของฟัน ก็จะเห็นฟันเป็นรูปกลมๆเป็นส่วนใหญ่ ก็คือรากฟันกับตัว crown ซ้อนทับกัน ก็จะเห็นก้อนขาวๆตรงนี้โผล่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นตัวฟันคุดซี่ 3 ก็จะเห็นว่ามันอยู่ค่อนมาทางด้าน lingual ต่อแนวขากรรไกรของฟันทั้งหมด ก็จะทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดเราจะผ่าเนี่ยเราก็ต้องเปิดเข้ามาผ่าจากทางด้าน lingual หรือว่าอาจจะเป็นกรณีที่เราต้องการดู floor of mouth ของคนไข้ก็ได้ อันนี้คนไข้เป็น sialolith เป็นนิ่วในท่อน้ำลาย ก็จะเห็นว่าบริเวณ floor of mouth ก็มีก้อน foreign body เกิดขึ้นเป็นก้อนขาว เพราะฉะนั้น cross sectional projection ก็จะเป็นกรณีที่เราต้องการดูอะไรในแนว buccolingual อย่างเช่นอยากรู้ localization ว่าฟันคุดอยู่ buccal หรืออยู่ lingual หรืออยากรู้ตำแหน่งว่า sialolith มันอยู่บริเวณด้านหน้าหรือว่าด้านหลังของ floor of mouth กันแน่ ก็จะใช้ cross sectional ในการดู หรือว่ากรณีที่เราอยากดู bony expansion อยากรู้ว่าในแนว buccolingual เนี่ยรอยโรคมันขยายกระดูกไปแค่ไหน ก็สามารถใช้ cross sectional ได้ อันนี้ก็เป็นขากรรไกรข้างปกติ ก็จะเห็นว่าขากรรไกรอ้วนแค่ประมาณเท่านี้ ข้างนี้มีรอยโรคเกิดขึ้นมา ก็มีการขยายขนาดของขากรรไกรได้ใหญ่โตมากขึ้น หรือจะเป็นกรณีที่คนไข้มี trauma มาก็ได้ trauma อันนี้เราจะเห็นว่านอกจากเราเห็นรอยแตกหักของกระดูกขากรรไกรแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าไอชิ้นทางขวาเนี่ยมัน displace มันเลื่อนออกไปจากตำแหน่งเดิม มันเข้าไปอยู่ด้าน lingual มากกว่าปกติ ก็จะช่วยเราในการไกด์ว่าสมมุติเราจะเข้าไปยึด plate ติดสกรูให้กับคนไข้เนี่ย เราต้องดัน mandible ชิ้นนี้กลับเข้ามาทางด้าน buccal มากขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการดูในแนว buccolingual เนี่ยก็จะใช้เป็น cross sectional occlusal projection ซึ่งก็เหมือนเดิมก็แบ่งตาม area ที่เราถ่ายเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นฟันบนเนี่ย ถ้าเกิดเราจำกันได้ ฟันบนไม่ว่าจะเป็นซี่ไหนจะรวบเข้ามาหาจุดศูนย์กลางของกะโหลกศีรษะ คือแถวแถว bregma เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายให้ลำรังสีเราขนานไปกับ long axis ของฟันบนเนี่ย เราก็ต้องยิงมาที่บริเวณ bregma เนื่องจากฟันหลังกับฟันหน้าก็รวบไปที่ bregma เหมือนกันหมด เวลาเราถ่ายมาเนี่ย เราก็จะเห็นทั้งฟันหลังและฟันหน้าเป็นก้อนกลมๆ ก็คือเห็นเป็น crown กับ root ที่มันซ้อนทับกัน ก็จะประมาณนี้คนไข้กัดฟัน occlusal plane อยู่ขนานกับพื้น เราก็เล็งมาจากบริเวณ bregma ของคนไข้แล้วก็ลงมาที่ตัวฟิล์ม แต่ว่าเทคนิคนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีตัวแผ่นกันรังสีตรงนี้เนี่ย ตัวลำรังสีส่วนใหญ่ก็จะลงมาที่บริเวณกระบอกตาของคนไข้ แล้วก็จะลงไปที่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของคนไข้ด้านล่างต่อ ซึ่งเขาบอกว่าสองส่วนนี้ก็เป็นอวัยวะที่สำคัญ เขาก็ไม่อยากให้มันโดนรังสีมาก ตัว maxillary cross sectional projection ก็เลยอาจจะไม่นิยมเท่าไหร่ อีก 2 เหตุผลที่มันไม่นิยมก็คือ เราจะเห็นว่ากว่าที่มันจะผ่านลงมาถึงฟิล์มได้เนี่ยลำรังสีต้องผ่านตั้งแต่กะโหลกศีรษะ frontal bone orbit nasal cavity zygoma อะไรต่างๆ เยอะแยะ คือมันผ่านกระดูกมาเยอะมาก มันก็จะเกิด superimposition หรือว่าการซ้อนทับของกระดูกหลาย ๆ ชิ้น เราก็จะเห็นภาพออกมามีเส้นนู่นเส้นนี่ซ้อนทับกันเยอะไปหมด มันก็จะดู area ได้ค่อนข้างลำบาก ดูสิ่งที่เราต้องการได้ค่อนข้างลำบาก แล้วด้วยความที่กว่าที่ลำรังสีจะมาถึงตัวฟิล์มได้เนี่ย ผ่านกระดูกมาเยอะ เวลารังสีชนกับอะไรก็แล้วแต่รังสีจะมีการกระเจิงเกิดขึ้นเป็น scatter radiation ซึ่งพอกระเจิงเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างมัวค่อนข้างเบลอ เพราะฉะนั้น maxillary cross sectional projection เนี่ย ก็เลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เนื่องจาก 3 เหตุผลคือมันไปโดนเลนส์กับ ตัวอวัยวะสืบพันธุ์แล้วมันก็มี scatter radiation ทำให้ภาพออกมามัวมัวมี superimposition ทำให้มีการซ้อนทับของภาพดูภาพได้ลำบาก บางครั้งถ้าเกิดเราจะถ่ายเพื่อดู maxillary cross sectional projection เราก็เลยอาจจะถ่ายเป็นวิธีอื่น อย่างเช่น CBCT เป็น 3 มิติไปเลย ก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่า ต่อมาฟันล่าง ฟันล่างหรือว่า mandibular cross sectional projection ก็ให้คนไข้คาบฟิล์มไว้ระหว่างฟันบนฟันล่าง แล้วก็เล็งมาจากใต้คางประมาณ 3 เซนติเมตร เป็นมุมที่ค่อนข้างตั้งฉากกับตัวแผ่นฟิล์ม ก็จะได้ออกมาเป็นภาพแบบนี้ของขากรรไกรล่าง ก็กรณีที่เป็นขากรรไกรเนี่ยมันมีได้ 2 แบบเนาะแล้วถ่ายเพื่อดูขากรรไกรแล้วก็จะใช้ exposure ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าขากรรไกรค่อนข้างทึบรังสี แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายไม่ได้ดูขากรรไกรอยากจะดู floor of mouth เนี่ย บางครั้งก้อนนิ่วเนี่ยมันไม่ได้มีแร่ธาตุมาสะสมเยอะขนาดนั้น มันก็เป็นแค่เหมือนกับก้อนคล้ายๆก้อนเสมหะอะไรเงี้ย มันไม่ได้ทึบรังสีมาก ถ้าเกิดเราใช้ปริมาณรังสีขนาดปกติเนี่ย มันจะถูก burn หายไปกลายเป็นสีดำ อันนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะดู floor of mouth เนี่ยให้ลดปริมาณรังสีลงมาครึ่งหนึ่ง ก็จะสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ใน floor of mouth ออกมาเป็นสีขาวแบบนี้ได้ ก็เลยเป็นข้อระวังนิดนึง ถ้าอยากดูกระดูกก็ใช้ exposure ปกติ ถ้าเกิดอยากดู floor of mouth ก็ใช้ exposure น้อยลงประมาณครึ่งหนึ่ง ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราถ่าย cross sectional เนี่ย ถ้าเกิดเราจำกันได้ว่า cross sectional เนี่ย long axis ของฟันหน้าล่างเนี่ย รากฟันมันจะหลุบเข้าไปหาด้าน lingual เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้รากฟันกับตัวฟันตกอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันบนแผ่นฟิล์มเราก็ต้องเล็งลำรังสีให้ขนานกับ long axis ของฟันหน้าล่างก็จะเป็นแนวประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าฟันหน้าล่างออกมา รากฟันกับตัวฟันอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน เกือบๆจะเป็นรูปวงกลม ถ้าเกิดเราเล็งตาม long axis ของฟันหน้าล่าง เราจะเรียก cross sectional แบบนี้ว่า tooth cross sectional ก็จะเหมาะสำหรับการ localization เนื่องจากว่าเราเห็นฟันเป็นก้อนกลมๆ ถ้าวัตถุที่เราสนใจอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นด้าน buccal ต่อฟัน ถ้าอยู่ด้านในก็เป็นด้าน lingual ต่อฟัน แต่ทีนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเล็งลำรังสีมาแบบนี้เนี่ย มันจะมีรังสีบางส่วนที่ผ่านขอบหน้าของ mandible บริเวณที่อยู่ติดกับฟัน มาตกที่ตรงนี้ เราก็จะมีรังสีอีกส่วนหนึ่งที่ผ่านบริเวณคางของคนไข้ ก็ถือว่าเป็นขอบหน้าของ mandible เหมือนกัน มาตกที่ไกลขึ้นบนแผ่นฟิล์ม เพราะฉะนั้นขอบหน้าของ mandible ในแผ่นฟิล์มเนี่ยก็จะมีตรงนี้ ที่เป็นบริเวณที่อยู่ติดกับฟันอันหนึ่งแล้วก็มีบริเวณตรงนี้ที่เป็นบริเวณคางคนไข้อีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดคนไข้มี lesion หรือมีพยาธิสภาพที่มันใหญ่โตออกมาอย่างนี้เนี่ย เราก็จะบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยมันยื่นออกมาจาก mandible เราจะวัดที่เบอร์3หรือจะวัดที่บริเวณฟันตรงนี้ดี เพราะว่ามันเป็นขอบเขตของ bone เหมือนกันทั้งคู่ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเราจะดูกระดูกเนี่ยว่ากระดูกมันบวมออกมามากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราจะไม่ใช้ tooth cross sectional เราจะไปใช้อีกแบบหนึ่งแทน อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น bone cross sectional ก็คือเรา cross sectional กับ axis ของ bone ก็จะยิงออกมาแบบนี้ ก็จะเห็นว่าคางด้านล่างกับคางด้านบนเนี่ยมาตกอยู่ที่แผ่นฟิล์มเป็นที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเส้นขาวที่เป็นขอบหน้าของ bone เป็นเส้นเดียวเลย อันนี้ก็จะง่ายบริเวณที่ดูเป็น buccal area ก็จะเป็นตรงนี้ lingual area ก็จะเป็นเส้นข้างล่างตรงนี้ ถ้าเกิดมีกระดูกปูดออกมา เราก็สามารถบอกได้ว่าเอ้ยมันปูดออกมาจาก buccal เป็นระยะกี่เซนติเมตรอะไรเงี้ยเราก็สามารถวัดได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ bone cross sectional เนี่ย มันก็จะขนานกับแนว long axis ของ bone ก็จะเหมาะสำหรับกรณีที่จะดูว่ากระดูกเนี่ย มันอยู่ในแนว buccal หรือ lingual ต่อเส้นที่เป็นกระดูกด้าน buccal ปกติ แต่ถ้าเกิดเราจะดูว่าสิ่งที่เราสนใจเนี่ยเมื่อเทียบกับฟันแล้วมันอยู่ buccal หรืออยู่ lingual เราก็จะใช้เป็น tooth cross sectional ถ้าวัตถุที่เราจะเทียบเนี่ยเราเทียบกับฟันเราจะใช้ tooth cross sectional แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับความกว้างของกระดูกขากรรไกรเดิมเนี่ยเราก็จะใช้เป็น bone cross sectional ประมาณนั้น ก็จะมีข้อแตกต่างหน่อยสำหรับ cross sectional ของฟันหน้าล่าง เนื่องจาก axis ของฟันกับ axis ของ bone เป็นคนละแนวกัน ก็เลยมีได้ 2 แบบ จะถ่าย cross กับ bone ก็ได้ หรือถ่าย cross กับฟันก็ได้ แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้อะไร ถ้าจะใช้ในการ localize เพื่อดูว่าอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังต่อ alignment ของฟันก็จะเป็น tooth cross sectional ถ้าจะใช้ในการดู bony expansion ก็จะใช้เป็น bone cross sectional ส่วนฟันหลังล่าง ฟันหลังล่างก็ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าแนวแกนของ long axis ก็ค่อนข้างจะตั้งฉากกับพื้น long axis ของฟันก็ตั้งฉากกับพื้น long axis ของ bone ก็ตั้งฉากกับพื้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ่ายออกมาก็จะได้ทีเดียวเลยพร้อมกันทั้ง bone แล้วก็ tooth cross sectional ก็แล้วแต่ว่าเราจะถ่ายข้างขวาหรือข้างซ้ายก็เอาฟิล์มเบี่ยงไปด้านนั้น แล้วก็ ให้ฟิล์มอยู่ห่างจาก แล้วก็ ให้คนไข้คาบฟิล์มเอาไว้เนาะ แล้วก็ใช้ลำรังสีตั้งฉากกับตัวฟิล์มได้เลย ก็เล็งลำรังสีอยู่ใต้คางประมาณ 3 เซนติเมตร แล้วก็เอียงไปด้านที่เราต้องการอีก 3 เซนติเมตร ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราถ่ายออกมาได้เป็นฟันหลังล่าง นี่ก็จะเห็นว่าเราถ่ายทีเดียวเนี่ย bone ก็ซ้อนทับกันแนว buccal เป็นเส้นเดียว แนว lingual เป็นเส้นเดียว รากฟันกับตัว crown ก็ซ้อนทับกัน ก็เห็นฟันเป็นลูกกลมๆ เพราะว่าอันนี้ long axis ของ bone กับ long axis ของฟันมันไปด้วยกัน ถ่ายครั้งเดียวก็เลยได้ทั้งสองแบบเลย ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ต้องการดูวัตถุในแนว buccolingual ก็จะใช้ cross sectional สำหรับฟันบนก็จะไม่ค่อยนิยม เพราะว่ามันไปโดนอวัยวะสำคัญ แล้วก็มี superimposition มีการซ้อนทับของ structure ค่อนข้างเยอะ มีรังสีกระเจิงค่อนข้างเยอะ ภาพจะค่อนข้างเบลอ ถ้าเกิดเป็นฟันหน้าล่างก็จะมีได้ 2 แบบ เนื่องจากว่าฟันกับกระดูกไปคนละทางกัน ก็แล้วแต่ว่าเราจะดูเทียบกับอะไร ถ้าดูเทียบกับฟันก็ใช้ long axis ของฟัน ถ้าดูเทียบกับกระดูกก็ใช้ long axis ของกระดูก ส่วนฟันหลังล่างก็มีได้แนวเดียวก็คือตั้งฉากมากับ occlusal plane ได้เลย
โคตรน่ากินเลย
ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น occlusal technique ก็จะมี 2 แบบ มี topographic
ดูอะไรอะ
ก็คือถ่ายเหมือน bisecting เลย
ขนมปัง
แล้วก็ cross sectional
ขนมปังสับก้อน
อีกอันนึงเป็นอันเพิ่มเติมเข้ามา มันจะเป็นกรณีที่เราอยากดู floor of mouth ของคนไข้แหละ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเวลาเราถ่าย occlusal film เนี่ย occlusal film ก็จะเข้ามาได้ถึงแค่ด้านหน้าของ ramus แต่บางครั้ง area ที่เราสนใจอะเราอยากดู angle of mandible อย่างเงี้ย อาจจะมี ทอนซิลหรือว่ามีอะไรผิดปกติ หรือมีนิ่วในท่อน้ำลายหรือต่อมน้ำลายที่อยู่ค่อนข้างลึกเข้ามาใน ramus แต่ว่าฟิล์มไม่สามารถทะลุ ramus เข้ามาได้ เราก็จะเอาฟิล์มให้คนไข้กัดให้ลึกที่สุดก็คือชน ramus ด้านหน้า แล้วคนไข้ก็จะเงยหน้า แล้วก็เอียงศีรษะไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ยิงตัวกระบอกรังสีมาจากบริเวณ angle of mandible ลำรังสีก็จะผ่านบริเวณ angle ตรงนี้ เราก็จะเห็นขอบเขต เราก็จะเห็นวัตถุที่มันอยู่แถวๆด้านในตรงนี้ได้ แต่ด้วยความที่ลำรังสีมันไม่ได้ขนานกับ long axis ของฟัน แล้วก็ไม่ได้ตั้งฉากกับฟิล์ม ภาพที่ออกมาก็จะเป็นภาพของฟันที่ยืดยืด ตัววัตถุที่เราสนใจก็จะยืดยืด มันก็เลยจะใช้เป็นแค่การ confirm ว่า อ๋อ ใน floor of mouth คนไข้อะมีก้อนผิดปกติจริงๆนะ แต่ไอ้ก้อนนั้นจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เราอาจจะต้องไปใช้เทคนิคอื่นในการถ่ายอีกทีนึง ที่จะได้ภาพออกมาไม่ distort อันนี้เป็นแค่เหมือนกับ confirm ว่าสมมติเราคลำใน floor of mouth คนไข้มันมีก้อนอะไรแข็งๆก็ไม่รู้ อยู่แถวๆโคนลิ้นลึกๆของคนไข้ เราก็ให้คนไข้คาบฟิล์มไว้ ฟิล์มชน ramus
อาหาร
แล้วก็ลำรังสียิงมาจากช้อนมาจากด้านล่างบริเวณ angle ก็จะเห็นวัตถุที่เราต้องการได้
หน้าไข่โขก
แต่ว่าจะมี distortion ค่อนข้างสูง ก็ใช้แค่เป็นการ confirm ว่ามีสิ่งที่แปลกปลอมอยู่จริงใน floor of mouth ของคนไข้ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว occlusal imaging ก็มีได้ 2 แบบ topo กับ cross sectional แล้วก็มีเป็น oblique occlusal ก็คือยิงรังสีเฉียงมาไม่ได้ตั้งฉากกับตัวฟิล์ม ทีนี้ก็อาจจะมีกรณีอื่น ๆ ที่เราอาจจะต้องมีการทำเพิ่มเติมอย่างเช่นการถ่ายภาพในเด็ก การถ่ายภาพรังสีในเด็กส่วนใหญ่เด็กก็จะมีขากรรไกรที่แคบกว่า ก็มักจะใช้ receptor ที่มีขนาดเล็กลง ส่วนใหญ่ฟันผู้ใหญ่ถ่าย periapical bitewing อะไรพวกนี้จะใช้ฟิล์มเบอร์ 2 ฟันเด็กก็อาจจะใช้เป็นฟิล์มเบอร์ 0 หรือฟิล์มเบอร์ 1 ก็จะมีขนาดเล็กลง แล้วส่วนใหญ่แล้วเด็กก็มักจะมีเพดานช่องปากตื้น มี floor of mouth ตื้น ส่วนใหญ่จะไม่สามารถวางฟิล์มให้ขนานกับ long axis ของฟันได้ ก็เลยมักจะจบลงด้วยการถ่ายเป็น bisecting technique แล้วเด็กก็อาจจะมีปัญหาในการปรับพฤติกรรมได้บ้างนิดหน่อย ก็อาจจะต้องมีการทำ tell show do กับเด็ก ก็คือ tell ก็คือบอกคนไข้ก่อนว่าจะทำอะไรบ้าง จะเอาฟิล์มใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วมีขั้นตอนอะไรบ้าง โชว์ก็คือเอาของมาโชว์ให้เด็กดู อย่างเช่นเอาฟิล์มมาให้ลองจับ เอากระบอกรังสีมาให้ลองจับ คนไข้จะได้เกิดความกลัวน้อยลง แล้วสุดท้ายพอ tell พอโชว์เสร็จแล้วก็ do ก็คือทำฟันกับคนไข้ คนไข้ก็จะให้ความร่วมมือมากขึ้น ถ้าเกิดเขารู้ว่าเขากำลังจะเจอกับอะไรอยู่ แล้วก็คนไข้เด็กก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการแกะก็คือการอาเจียน เวลาที่ถ่ายเข้าไปในลึกส่วนลึกๆของปาก ก็เหมือนเดิมให้คนไข้กลั้นหายใจหรือให้คนไข้หายใจทางจมูกถี่ๆก็ได้ แล้วก็พยายามเบี่ยงเบนความสนใจของคนไข้อาจจะให้มองพื้นมองเพดาน หรือเราอาจจะนับเลข 1 2 3 ให้เขานับตามเราไป เขาจะได้เบี่ยงเบนความสนใจไปจากส่วนอื่น ที่อยู่ในช่องปากของเขา ก็จะแกะได้น้อยลง ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราจำกันได้ full mouth ของคนไข้ผู้ใหญ่เนี่ย มันก็จะเป็น periapical ฟันหน้า 6 ฟันหลัง 8 ส่วน full mouth สำหรับเด็กเนี่ย ก็อาจจะใช้ฟิล์มน้อยลงมาหน่อย เพราะช่องปากเด็กก็ขนาดเล็กกว่า สำหรับฟันหน้าเนี่ย ด้วยความที่เด็กอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือให้เรามานั่งถ่ายทีละซี่ทีละซี่เนาะ ฟันหน้าเราก็จะรวมกันไปเลยใช้เป็นฟิล์มเบอร์ 2 ถ่ายเป็น topographic ก็จะเห็นตั้งแต่ซี่ 3 ข้างขวาไปถึงซี่ 3 ข้างซ้าย ในฟิล์มเดียวก็จะเป็น topographic ของฟันหน้าบน แล้วก็ฟันหน้าล่าง ก็ได้ area ตั้งแต่ canine ถึง canine เรียบร้อย ฟันหน้าก็จะใช้แค่ 2 ฟิล์ม
ปกติตีแบดมันเป็นอย่างนี้เหรอ
topographic บน topographic ล่าง ฟันหลังคนไข้ก็จะมีแค่ซี่ D กับซี่ E ก็มีแค่ 2 ซี่ ก็ใช้ฟิล์มเบอร์ 0แค่ฟิล์มเดียวก็ครอบคลุมได้ก็ใช้quadrant
ไปได้ปะ
ละฟิล์ม ซึ่งช่วง primary dentition เนี่ยก็คือช่วงน้อยกว่า 6 ขวบก็คือฟันซี่ 6 ยังไม่ขึ้นเนาะ อันนี้ถ้าเกิดฟันคนไข้มีด้านประชิดมีการ contact ชนกันแล้วก็อาจจะมี proximal caries ได้ อาจจะมีฟันผุด้านประชิด ก็ถ่าย bitewing ให้คนไข้ ก็ใช้ข้างละฟิล์มเป็นฟิล์มเบอร์ 0 ก็จะประมาณนี้สำหรับ full mouth ของเด็ก primary dentition ประมาณ 3-6 ขวบ ฟันแท้ยังไม่ขึ้นมาในช่องปาก ก็ใช้ topographic ฟันหน้าบนล่าง periapical ฟิล์มเบอร์ 0 quadrant ละ 1 แล้วก็ bitewing ซ้ายขวาข้างละ 1 ต่อมาถ้าเกิดเป็น mixed dentition คนไข้ก็จะเริ่มมีช่องปากใหญ่ขึ้น ก็ฟิล์มอาจจะพัฒนามาเป็นฟิล์มเบอร์1หรือฟิล์มเบอร์2ได้ อันนี้ก็ด้วยความที่ฟันหน้าคนไข้อาจจะยังมี arch ที่ไม่ได้ใหญ่มาก ก็ยังจะใช้เป็นฟิล์มเบอร์1อยู่ ฟิล์มเบอร์1อันนี้ก็แบ่งเหมือนของผู้ใหญ่เลย มี midline บนล่าง แล้วก็มี canine ซ้ายขวา canine ซ้ายขวา ส่วนฟันหลังถ้าเกิดคนไข้ยังไม่มีซี่7ขึ้น มันก็จะมีแค่ซี่ 4 5 6 หรือว่าซี่ D ซี่ E ซี่ 6 ก็ยังอยู่ในฟิล์มเดียวได้ ก็จะใช้เป็น periapical ของขนาดฟิล์มเบอร์2ถ่ายเป็น quadrant ละฟิล์ม bitewing ถ้าเกิดซี่7ยังไม่ขึ้นก็ถ่ายเป็น quadrant ละฟิล์มเหมือนกัน ถ้าซี่7ขึ้นแล้วก็จะแบ่งเป็น2 projection เหมือนที่เราเรียน bitewing ไปแล้วมี premolar projection กับ molar projection เพราะว่าแนวการเรียงตัวของฟันไม่เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้สำหรับฟันเด็กก็จะใช้ฟิล์มขนาดเล็กลง แล้วก็ใช้ฟิล์มจำนวนน้อยกว่าฟันผู้ใหญ่ อื่นๆที่อาจจะเป็นข้อพิจารณาเพิ่มเติม อย่างเช่นกรณีที่คนไข้มี infection inflammation มีการอักเสบติดเชื้อ คนไข้มักจะมาด้วย edema ก็คือมีอาการบวมของทิชชูเกิดขึ้น แล้วก็มักจะมาด้วย trismus ก็คือมีการอักเสบติดเชื้อของกล้ามเนื้อบดเคี้ยว กล้ามเนื้อก็จะหดเกร็ง คนไข้จะอ้าปากได้น้อย ส่วนใหญ่ก็เลยถ่ายได้แค่ occlusal film ก็พิจารณาดูอาจจะถ่ายเป็น occlusal film ให้คนไข้กัดฟิล์มอยู่ระหว่างฟันบนฟันล่างก็ได้ หรือถ้าเกิดอ้าปากได้น้อยมากจริงๆ ก็อาจจะถ่ายเป็น extra oral เอาฟิล์มอยู่นอกช่องปากไปเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง ถ้าเกิดอ้าปากได้นิดหน่อยก็อาจจะใช้เป็น bisecting ด้วยการใช้คีมหนีบหลอดเลือด hemostat หนีบฟิล์มเข้าไปในช่องปากคนไข้ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มีการอักเสบติดเชื้อส่วนใหญ่มันจะมี edema หรือว่าการบวมของทิชชู พอมีการบวมของทิชชูเนี่ยลำรังสีจะต้องผ่านทิชชูค่อนข้างหนา ถึงจะไปตกที่แผ่นฟิล์มได้ ทิชชูที่หนาตรงนี้เนี่ยก็จะดูดซับรังสีไปได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเราใช้ปริมาณรังสีเท่าเดิมปกติเนี่ย ฟิล์มที่ปริมาณรังสีที่ตกไปที่แผ่นฟิล์มอาจจะดำไม่เพียงพอ อาจจะได้ density ที่ไม่ดี เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคนไข้มีอาการบวมค่อนข้างเยอะก็ให้เพิ่ม exposure time หรือว่าเพิ่มปริมาณรังสี ก็จะได้ฟิล์มที่มีคุณภาพดีขึ้น อันต่อมาในกรณีที่คนไข้เป็น trauma ถ้าเกิดเราคลำแล้วเนี่ยคิดว่า trauma อยู่เฉพาะในส่วนของกระดูกเบ้าฟัน แล้วก็ส่วนของฟัน ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น periapical film หรือว่าเป็น occlusal radiograph แต่ถ้าเกิดเราคลำแล้วเนี่ยลงมาถึงขอบล่างของ mandible ก็ดูมีการแตกหัก บางครั้งเราก็อาจจะต้องเผื่อใจว่า อันเนี้ย topographic ก็อาจจะเห็นได้ แต่ว่า บางครั้งคนไข้เวลาที่มีอะไรมากระแทกบริเวณ mandible เนี่ย ถ้าเกิดแรงมาแนวนี้ มันก็มักจะพุ่งมาหา condyle อีกฝั่งหนึ่ง เราก็อาจจะต้องตรวจสอบดูให้ดีว่ามันมีจุดแตกหักกี่จุด ถ้ามันมีจุดแตกหักหลายจุดก็อาจจะถ่ายเป็น extra oral หรือว่าเป็นภาพ3มิติ CT scan ไปเลย ก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็น trauma ถ้าเกิดอยู่เฉพาะโซนของเบ้าฟัน ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายเป็น periapical หรือ occlusal ถ้าไปไกลกว่านั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น extra oral อันสุดท้ายก็จะเป็นคนไข้ที่มีปัญหาความบกพร่องทางสติปัญญา อาจจะให้ความร่วมมือได้ลำบาก ก็จะต้องมีการทำงานที่รวดเร็วมากขึ้น เพราะคนไข้ก็จะอยู่นิ่งให้เราได้แค่แป๊บเดียว ถ้าเกิดคนไข้ควบคุมตัวเองลำบากมากก็อาจจะมีการให้ยา sedation เป็นยากล่อมประสาทให้คนไข้อยู่นิ่งได้มากขึ้น ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว Inthra oral มีใครมีคำถามอะไรไหม